ลองอัดไว้แล้วก็ค่อยไป mix อีกทีหนึ่ง
สวัสดี26คนนะครับผม
สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว ก็ใครที่เข้ามารับชมที่หลังก็ผมขอบคุณจริงๆที่เข้ามาช่วยสนับสนุนค่ายนะครับสนับสนุนช่องผมเพลงนี้นะครับจะไม่ลงช่องนี้นะครับ
ครับ
จะไปลงช่องเฮียตั้มหำโต่งนะครับ ซึ่งเป็นช่องใหญ่ของค่าย ที่เป็นส่วนร่วม นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเพลงไหนที่ผมทำแนวแบบเล่นๆไปเรื่อยๆก็จะลงช่องนี้นะครับ
ตั้งใจจะลงช่องนี้
ส่วนเพลงนี้นะครับเป็นงานหลักของค่ายเราก็คือช่องเฮียตั้มหำโต่งฝากติดตามไปที่ช่องเฮียตั้มหำโต่งด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคน ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณ
ครับผม
สิ่งดีๆที่ทุกคนมอบให้มานะต่อหน้าพระผมขออวยพร พรเหล่านั้นกลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่า ส่วนใครที่คอมเมนต์ไม่ดีผมก็ต่อหน้าพระเหมือนกันครับผมโอโหสิให้ไม่เป็นไร คนเหล่านั้นกินข้าวไม่เคี้ยวครับโปรตีนละลายไม่เต็มที่ไม่เลี้ยงสมองไม่เป็นไรนะก็ไปคิดใหม่นะครับท่านกำลังดูถูกคนพิการนะครับตั้มยังช่วยให้เขาเห็นที่เราไม่มีความอายเพราะเรามีความสามารถ
ครับ
นี่คือตั้มวังดูนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับ ก็ทุกคนกลับตัวกลับใจได้ ให้กำลังใจเขานะครับ เขามีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาสู้นะครับ เขามีโอกาส เพราะงั้นอยากให้ทุกคนให้กำลังใจเขานะครับ ดันเขาไปให้สุด กุศลจะเกิดจากตัวท่านเอง ใจท่านคิดดี สิ่งดีๆจะเกิดจากตัวท่านเองนะครับ ผมฝากไว้เท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวจะอัดนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆทั่วๆไปในการทำงานนะครับ เพราะว่า หลายคนนะครับ เกิดมายังไม่เคยเห็นบรรยากาศห้องอัดเลย ไม่รู้ว่าเพลงแต่ละเพลงเขาทำมายังไงนะครับ ผมก็อยากจะถ่ายทอดจุดนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ การพัฒนาของผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ฝึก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 เพื่อให้มันเป็น เพื่อเอาความรู้ตัวเองมาช่วยเหลือน้องๆ และอีกหลาย ๆ คนที่ติดตามผมอยู่ คอยติดตามให้ดีว่า ผมจะเปิดโอกาสช่วยใครเป็นคนต่อไป แล้วก็ขอให้มุ่งมั่นนะครับ ตั้งใจ ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันนะครับ ผมเปิดโอกาสให้ทุกคนแน่นอนนะครับ คอยดูว่ากันว่าใครจะเป็นผู้โชคร้าย
โชคดี
โชคดี คนต่อไปที่ผมจะช่วยนะครับ
ครับผม
คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งท้อ บางคนเนี่ยติดตามมาผมเคยเปิดโอกาสให้ 4-5 ค่ายเมื่อก่อนเนี่ย ปั้นค่ายมา พอไม่ถึงเวลาหรืออะไรไม่ได้ดังใจก็ไปจากผมถือว่าผมทดสอบจิตใจคุณเหมือนกันนะครับ ผมก็มีหัวใจเหมือนกัน ผมจะอัดแล้วนะครับ 3 4
ก็เคยสงสัยอยู่ว่า นกกระฮูกนั่นนามันคือตา ใหญ่ ที่แท้มันนั่นเสียใจ นั่งห้องไห้จนว่าตาโป คือเจ้าที่ทิ่มอ้ายไป บ่หัวซาใจเฮ็ดคือ
ผิด สมาธิใช้สมาธินะครับเพราะเวลาซ้อมนี่เป๊ะเลยเวลาเอาจริงบางทีมันก็พลาดนี่แหละครับการทำดนตรีนะครับมันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับเพราะว่า ทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้นและมีการเรียนรู้นะผมก็เริ่มจากไม่เป็นเลยแต่บังเอิญมีพื้นฐานกีตาร์ฟังฝากไว้ให้ดีนะครับใครที่มีพื้นฐานกีตาร์อยู่แล้วหรือมีจังหวะกลองในหัวใจพอจะรู้จังหวะกลองเนี่ยเตรียมตัวไว้ให้ดีผมอาจจะเปิดโอกาสให้ท่านเป็นคนต่อไปนะครับที่จะมา ผมเปิดสอนนะครับฟรีนะครับผมไม่เคยเก็บตังค์ใครความรู้เกี่ยวกับคาแคร์เป็นแสนผมก็ให้ฟรีหมดนะครับไม่มีใครให้ประเทศไทยไม่มีใครให้มีผมนี่แหละและพวกนี้เหมือนกันผมเต็มใจที่จะสอนและก็หาลูกศิษย์ถ่ายทอดวิชาเพื่อจะมาช่วยเหลือคนอื่นต่อๆไปในค่ายผมเองก็เหนื่อยหลายอย่างแล้วผมอยากจะให้เป็นส่วนร่วมในการให้ช่วยทำเพลงได้เป็นเพลงผมเองเป็นทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่าง นะครับแต่ไม่ละความพยายามของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ ฝึกเอาตายไปข้างหนึ่ง 1 3 4ไม่ผ่าน
สวัสดี53คนนะครับผม
1 2 3 4ตัวสี่ไม่คมสี่เบา
นี่แหละครับกว่าจะมาเป็นเพลงนะครับ วันนี้ผมก็กินยา
คนหลับคนนอนนะ
ต้องมา อดหลับอดนอนนะ
1 2 3 4
ก็เคยสงสัยอยู่ว่า นกกาฮูกนั่นนามันคือตา ใหญ่ ที่แท้มันนั่นเสียใจนั่งห้องไห้จนว่าตาโป คือเจ้าที่ทิ่มอ้ายไป บ่หัวซาใจเฮ็ดคืออ้ายบ่มีค่าสุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่านกกาฮูกนี่นามันก็คืออ้ายกอดขาเอา ไว้ จังใดเจ้าก็ไปคือเก่าทิ่มไว้ก็แค่ความเหงา และน้ำตา นกกะฮูกตาโพผู้โพดโพในความหักย้อนบ่ฮู้จักว่าความหักเป็นแนวใด เมื่อเจ้านั้นทิ่มอ้ายไป เมื่ แต่น้ำตา ฮู้บ่ว่าเจ้าคนเหยียบใจ ทิ่มอ้ายยังบ่ฮู้ ซาสุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกาฮูกก็คืออ้ายนี่ล่ะมันนั่งฮ้องไห้ กอดเขา ไว้ เฮ็ดจั่งใดเจ้าก็ไปคือเก่า ทิ่มไว้ก็แค่ความเหงา และน้ำตา
เช็คหลวม
อันนี้เป็นเสียงน้องอาร์มนะครับ
น้ำนี่ยังไม่ได้ mix นะครับนี่แค่ไกด์ซ้อมครับ
นี่ ไกด์ซ้อมเฉยๆนะครับผม
อันนี้เป็นเสียงซ้อมเมื่อคืน ว่าเพื่อจะให้ผมมาเรียบเรียงดนตรีใหม่แล้วก็
อัดรอบเดียวนะ
รอบเดียวเมื่อคืน
ครับผมยังไม่ถึง 3% นะครับเพลง
อันนี้แค่ร้องเป็น sound
แต่เป็นไกด์นะครับถ้าจะไปทำนะทำในแบบพูดเพราะๆ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับผม
กอดเขา ไว้ เฮ็ดจั่งใดเจ้าก็ไปคือเก่า ทิ่มไว้ก็แค่ความเหงา และน้ำตา โอ้ นกกะฮูกตาโบผู้โพดโพในความฮักย้อนบ่ฮู้จักว่าความฮักเป็นแนวใด เมื่อเจ้านั้นทิ่มอ้ายไป มีแต่น้ำตา ฮู้บ่ว่าเจ้าคนเหยียบใจทิ่มอ้ายยังบ่ฮู้ซาสุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกะฮูกก็คืออ้ายนี่ล่ะมันนั่งฮ้องไห้
ผิดคีย์ นี่ครับบางทีถ้าเราขาดการฝึกซ้อมนะมันก็จะเป็นอย่างนี้
ที่จริงพี่เขาจะไม่ได้นอนนะครับผม
โอ้โหเมื่อคืนตีสี่
อยู่ห้องทั้งวันทั้งคืนนะครับ อยู่กับเพลงตลอดพี่บอย
โอ้ย อ่อนนะเอา ไว้ เฮ็ดจังใดเจ้าก็ไปคือเก่า ทิ่มไว้ก็แค่ความเหงา และน้ำตา นกกะฮูกตาโปผู้โพดพอในความหักย้อนบ่ฮู้จักว่าความหักเป็นแนวใด เมื่อเจ้าได้ทิ่มอ้ายไป มีแต่น้ำตา ฮู้บ่ว่าเจ้าคนเหยียบใจทิ่มอ้ายยังบ่ฮู้ สาสุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกะฮูกก็คืออ้ายนี่ล่ะมันนั่งฮ้องไห้ นกกะฮูกตาโปผู้โพดพอในความหักย้อนบ่ฮู้จักว่าความหักเป็นแนวใด เมื่อเจ้าได้ทิ่มอ้ายไป มีแต่น้ำตา ฮู้บ่ว่าเจ้า คนเหยียบใจทิ่มอ้ายยังบ่
ผ่านผ่าน
พลาดอีกแล้ว
หูบอหูบอ หูบอ หูบอ
ตา บอกว่าเจ้า คนเหยียบใจทิ่มอ้ายยังบ่ฮู้สาสุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกะฮูกก็คืออ้ายนี่ล่ะมันนั่งฮ้องไห้ สุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกะฮูกมันมีน้ำตา มันจังตา โป
ยังไงครับนะครับคอมเมนต์มานะฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
สวัสดี 90ท่าน96ท่านแล้ว ค่อยเป็นค่อยไปครับคือผมจะอธิบายอะไรให้ฟังนะครับสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับงานเพลงเลย เดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับใครก็สามารถเป็นเจ้าของค่ายได้ ขอเพียงท่านหนึ่งรู้จักคนทำดนตรีนะครับเดี๋ยวนี้มันเกลื่อนมากเลยครับนักทำดนตรีทุกวันนี้ หลายแสนคน ที่มาทำค่ายเล็กๆแต่บางคนยังไม่ได้โด่งดังไม่มีชื่อเสียงเหมือนผมเนี่ยทำมา 2-3 ปี ไม่ยังไม่ดังสูงสุดยอดวิวเพลงของผมค่ายผมเองมี2 ล้านวิวอยู่เพลงหนึ่ง2 ล้านกับ3 ล้านวิวแต่ผมสั่งลบ เพราะว่าผมเอาเพลงเนี้ยไปฝากช่องเพื่อน นะครับช่องเขามีรายได้แล้ว ผมก็ไม่ได้ตังค์สักบาทเดียวพอถามไปถามกลับไปว่าได้ตังค์ไหมซึ่งรู้ทั้งรู้ว่าช่องเขาน่ะผ่านรายได้แล้วและกินเงินไปทั้งเท่าไหร่แล้ว ผมเลยขอ ผมขอส่วนแบ่ง นะครับเสร็จแล้วก็ อำอึงไม่เปิดเผยรายได้ผมก็ขอให้ผมลบทองลบเลย2 ล้านกว่าวิวเพลงเสียวหนูบ่อนะครับเพลงเสียวหนูบ่อหนูเอบุษบงนี่เป็นของค่าย JB Record เป็นเพลงแรกที่ทำยอดวิวได้2 ล้านเกือบ3 ล้าน3 ล้านวิวทาง Facebook ก็ 6-7 ล้านวิวได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ตังค์เลยเสร็จแล้วก็ทำค่ายเองเนี่ยสามารถทำได้นะผมเองก็รับจ้างทำดนตรีอยู่นะครับส่วนใครที่รู้จักค่ายรู้จักห้องอัดที่อื่นเนี่ยก็สามารถจ้างเขาทำดนตรีได้โดยที่ท่านหาเพลงมาหรือหาซื้อเพลงมาผมเองเป็นแอดมินกลุ่ม เพลงนะครับอิสระคนชอบเพลง อ่ะเดี๋ยวผมคงจะไลฟ์สดได้ไม่นานเพราะว่าลูกชายโทรตามแล้ว
อืม ครับ
car care รถเข้าเยอะนะครับเดี๋ยวก็ขอจบนี่คือเบื้องหลังนะครับแล้วก็การทำงานในห้องอัด
รถเข้า
ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผมเองก็รับทำอยู่เสร็จแล้วก็ใครที่ตามผมให้กำลังใจผมตลอดเวลามานะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมอาจจะไม่ตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่ามันเยอะก็กดหัวใจให้ทุกคนอ่านทุกคนนะครับเสร็จแล้วใครนะครับใครที่มีความฝันเกี่ยวกับเรื่องพวกทำงานเพลงเนี่ยก็คอยดูนะครับคอยติดตามแล้วกันว่าผมจะเปิดโอกาสให้ใครเป็นคนต่อๆไปนะครับเพื่อมาให้ผมสร้างโดยที่การที่ตั้มบางดูเป็นผู้ร่วมสร้างนะตั้มบางดูจะเป็นคนดันท่านเองผมเป็นคนผลิตงานตั้มบางดูคือตัว
ครับผม
ประกอบตัวแสดงหลักที่สามารถทำให้ท่าน อาจจะมีชื่อเสียงในอนาคตได้นั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยฝากติดตามมาเป็นนานนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะต้องจบไปเท่านี้ก่อนไปล้างรถก่อน
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ